หลังจากนั้น
ครับ
มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไปแข่งรายการคนโสดอะค่ะ คราวนี้เราเห็นนะบางคนอะเขาไปเจอแฟนแล้วเขาแต่งงานกันแล้วก็มีลูกแล้ว เรา แอดไปถามในข้อความส่วนตัวขอโทษนะคะ คือตอนนั้นเราไปศรัทธาในความรักมาก ไปทำบุญที่ไหนเหรอคะถึงโชคดีขนาดนี้เขาบอกว่า เขาอันนี้เอ่ยชื่อได้หรือเปล่าไม่รู้เขาชื่อน้องตั้งโอกับคุณวูดดี้อะค่ะเอาจริงๆคือเขาบอกว่าเนี่ยเขาชอบทำบุญกับคนแก่ชอบทำบุญตามมูลนิธิตั้งแต่นั้นมาต้นมาพี่ดาวก็เริ่มเลย
ได้ครับ อ๋อครับ
เริ่มเลยแบบเริ่มแล้วคราวนี้แต่ทุกครั้งที่ไป มันเหมือนเด็กๆอะค่ะหรือคนแก่อย่างเงี้ยเขาจะมายกมือไหว้จะมาขอบคุณมันเป็นอะไรที่ออกมาแบบเขาเรียกว่าอิ่มอะมันอิ่มบุญอิ่มใจไปไปมากๆเลยมันกลายเป็นว่ามันมีความสุขซึ่งเราก็ไม่ได้ลงทุนอะไรอย่างพี่ดาวก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยหรือมีเงินใช่ไหมคะพี่ดาวก็จะลงโพสต์ว่าใครอยากจะสมทบไหมใครอยากจะบริจาคไหมใครจะไปใครมีดนตรีเอาไปช่วยใครมีข้าวมันกลายเป็นตั้งแต่นั้นก็สะสมอัลบั้มบุญมาตลอดเลยก็เลยกลายเป็นแบบมันเป็นความสุขไปแล้วอะค่ะ
อืม ครับ
ก็ก็ไม่อายที่จะแบบว่าเออแบบทำบุญนู่นนี่นั่นบางคนแบบว่าเออแบบเอ้ยสร้างภาพเหรอไม่ใช่มันมีความสุขจริงๆแล้วก็เลยกลายเป็นทำไปตลอดจนถึงทุกวันนี้เออก็ก็ทำมาเรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ครับ ครับผมคือต้องบอกก่อนนะครับคือพี่ดาวนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นแขกรับเชิญผมนะครับ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ผมผมเธอยาวนะครับแต่ว่า เธอได้ตัดผมนะครับเพื่อจะไปบริจาคนะครับ
อ๋อ ใช่เมื่อวานนี่เองสดๆเลยค่ะ
ใช่ครับอ่าไปบริจาคที่ไหนครับ
คือบริจาคที่มูลนิธินางฟ้าถึงคุณวันใหม่ซึ่งสาเหตุที่มาบริจาคที่นี่เพราะว่า ลำดับแรกเลยนะคะ
อือฮึ
บางคนไม่ทราบที่อยากจะบริจาคผมให้ผู้ป่วยมะเร็งเอ่อศูนย์มะเร็งแห่งชาติอ่ะเขาไม่รับเส้นผมนานแล้วนะคะคนที่เอาไปคือมันก็จะไปเก็บอยู่แล้วก็คือแบบว่าขึ้นราแล้วก็ไม่ได้มีการเอาไปทำอะไรเขาปิดรับไปนานแล้วบางคนส่งไปคือทิ้ง
อ๋อ อือฮึ
อันนี้พี่ก็ไป search หาข้อมูลใน Google ธรรมดานี่แหละแล้วก็มาเจอเพจนี้ซึ่ง เขาอ่ะจะมีผู้ต้องขังหญิงอ่ะ ก็คือมาหัดทอวิก หัดทอวิกเพื่อแบบว่ามีรายได้หลังจากออกมาจะได้แบบมีอาชีพจะออกจากห้องขังหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
มาเจอเพจนี้ในอินเทอร์เน็ตก็เลยเข้าไปถามเขาก็บอกว่าเออนะการบริจาคเนี่ยนะคะก็คือมันจะมีหลายแบบหนึ่งการบริจาคเส้นผม และซื้อของที่ระลึกเงินทั้งหมดก็เข้ามูลนิธิหมดอยู่แล้วหรือว่าจะบริจาคโดยไม่ประสงค์ออกนามก็ได้บริจาคเท่าไหร่ก็ได้แล้วเขาจะบอกว่าถ้าบริจาคเส้นผมแล้วขอความกรุณาช่วยบริจาคสักสามร้อยห้าสิบหรืออะไรจำนวนนี้ได้ไหมที่เขาไม่ได้ขอหรือเรียกร้องจำนวนเงินนะคะแต่เป็นเพราะว่าหนึ่งวิกนะคะที่จะเอาไปบริจาคให้กับผู้ป่วยอ่ะประมาณ
อืม
สามถึงห้าพัน บาทซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้มันไม่มีคน
อืม
support นะคะก็คือได้จากความมีน้ำใจความใจบุญของทุกคนอันนี้เป็นรอบที่สองแล้ว
ครับผม
แล้วอีกอย่างที่พี่ก็จะทำนะคะคือเมื่อก่อนกลัวมากคือว่าชาติหน้าเกิดมาจะมีครบไหมแต่คือเอาตรงๆนะคะคือพี่พี่ดาวติดโควิดจนรักษาหายแล้ว
อือฮึ
แล้วเราได้ไปเรียนรู้ความช่วยเหลือของทุกคนเหมือนผ่านความตายอะค่ะแล้วแบบเรารู้สึกว่าชีวิตมันไม่แน่จริงๆอะไม่รู้จะตายวันตายพรุ่ง แล้วแบบ มันจะเป็นยังไงต่อเราอยู่ในแบบสมถะง่ายๆดีกว่าอะไรเงี้ยตอนนี้พี่ดาวคิดจะบริจาคร่างกาย
แบบว่าจะเป็นแบบว่า
อ่า
ส่วนไหนถ้าใครขาด
ค่ะ
สมมุติว่าหัวใจ
ค่ะ
ตับอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็บริจาคให้เขา
ค่ะ แต่หัวใจพี่ดาวพิการอยู่แล้วนะคะ
<chuckles>
<laughs> บริจาคได้หรือเปล่า คือจะบริจาคจุดนี้ค่ะ
อือฮึ
เคยเข้าไปศึกษาแล้วคือแรกๆอ่ะไม่กล้ากลัวก็คือเข้าไปศึกษาแล้วคือเป็นอาจารย์ใหญ่ให้นักศึกษาผ่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อีกอันนะคือเอาส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยไปบริจาคอันนี้คิดจะทำตรงนี้
อือฮึ
แล้วพี่ดาวมีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรที่เป็นบุญอะที่เราทำได้ที่ไม่ได้ใช้กำลังทรัพย์มากเกินไปพี่ดาวทำหมดพี่ดาวบริจาคเลือดประมาณ สามถึงห้า รอบนะครั้งแรกเลยอ่ะพี่ดาวไม่รู้เพื่อนชวนไปอยากบริจาคมากเลือดเราไปช่วยคนแต่ว่าคราวนี้เขาเจาะไปประมาณ สามสี่ ถุงก็คือแบบเหมือนเหมือนเจาะไปแล้วอะค่ะแต่สุดท้ายอะเขาโทรกลับมาว่าเลือดมันแบบความเข้มข้นไม่พออย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คือแบบไม่ได้ที่เจาะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ก็ยังมีความพยายามอยู่นะเขาให้ยามากินพี่ไปประมาณสามถึงถึงสี่รอบอะแบบไปตรวจทุกครั้งเลยได้หรือยังคะแบบ
อือฮึ
มันมันเข้มข้นพอยังจนปัดเนี้ยก็คือยังไม่ได้แล้วพี่คิดว่ามันเป็นเพราะว่าการทำงานของพี่ดาวมันนอนดึก
อือฮึใช่ใช่
มันนอนดึกแล้วร่างกายพักผ่อนไม่พอแบบมันก็เลยเลือดจางอะค่ะประมาณเนี้ยเออก็
ครับผม
ก็ยังไม่ได้สักทีแต่มันเป็นความฝันพี่นะแต่ตอนนี้พี่เลิกฝันแล้วก็คิดว่าบริจาคร่างกายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้อืม
อืม แล้วก็ อีกอาชีพหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
พี่ดาวทำนะครับ ก็เป็นนางแบบอีกด้วย
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
จุดเริ่มต้นของการเป็นนางแบบเลยนะคะ ก็คือจริงๆอะเป็นการจัด อ๋อ พี่ดาวรู้แล้ว ก็คือตอนที่เป็นไปเป็นพริตตี้สงกรานต์ใช่ไหมคะ แล้วมันมีกลุ่มงานอะไรอย่างเงี้ย พี่ดาวก็ไปรู้มีโอกาสไปรู้รู้จักเพจเพจหนึ่งที่เขาถ่ายรูปฟรี เพราะว่าตอนนั้นพี่ดาวไม่รู้จักว่าโปรไฟล์คืออะไร comp card คืออะไร เพื่อนๆก็แนะนำว่าเนี่ยเนี่ยเพจเนี้ยเขาถ่ายภาพฟรีนะ เราก็เลยไป add ไปกดถูกใจแล้วก็ไปดูเขานู่นนี่นั่น แล้วก็ไปลงว่าเออยังไม่เคยถ่ายเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยอยากถ่ายแบบค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆด้วยค่ะแบบ สองสาม คนนู่นนี่นั่น นั่นแหละก็มีโอกาสจัดทริปแรกก็คือช่องนนทรีเนี่ยค่ะ ก็คือเพื่อนสนิทนะไม่ใช่นางแบบนะแบบเพื่อนๆไปถ่ายกันไม่กล้าไปคนเดียว
อ๋อครับ
ก็มีช่างภาพเข้ามาสมัคร นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นก็คือแบบพอเราได้รู้จักช่างภาพใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็เออเริ่มสนิทกับบางคนที่แบบว่าเออนะอะไรเงี้ยไปถ่ายที่นู่นกันไหมที่นี่กันไหมก็ก็เริ่มก็เริ่มแบบว่ามีทริปเราก็ไปร่วมแรกๆแล้วก็แล้วเราเองอ่ะก็คือต้องขอบคุณก็คือลงขอบคุณเขาบ่อยมาก อันนี้ไม่รู้เอ่ยชื่อเพจได้ไหมเราลงขอบคุณเขาบ่อยมากในเพจเนี้ยแล้วว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ว่าแบบหนูได้รูปจากช่างภาพในกลุ่มนี้ แล้วเวลาเขาจัดทริปการกุศลเขาจะมีจัดทริปการกุศลเหมือนกัน
อืม
พี่ดาวก็ไปเป็นแบบในปีแรกนะคะแต่พออีก
ครับ
สองสาม ปีอ่ะพี่ดาวแต่งหน้าเป็นแล้ว
อือฮึ
พี่ดาวก็อาสาไปเป็นช่างแต่งหน้าก็คือแบบก็ไปร่วมทำบุญกับเขาด้วยเหมือนกัน ก็คือจุดเริ่มต้นในการเป็นนางแบบก็คือจุดนี้
อืม
แรกๆก็แค่ถ่ายแบบเออฟรีๆเป็นทริปการกุศลนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่หลังๆก็เริ่มมีคนจ้าง คราวนี้ก็เริ่มรู้จักช่างภาพไปเรื่อยนะคะ มันก็มีช่างภาพสายสต็อกเนาะแล้วพี่ดาวอ่ะเหมือนเรียนการแสดงมานิดนึงด้วย คือเราเป็นคนกล้าแสดงออก ก็กลายเป็นรับงานสต็อกด้วย
อือฮึ
ก็เลยมันก็เลยมีงานหลากหลายอะค่ะ ประมาณนั้น เออใช่ค่ะ
อ๋อครับผม ก็คืออันนี้คือคร่าวๆนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับที่มีชื่ออยู่ช่วงหนึ่งเลยครับ ก็คือ
ค่ะ
พี่ดาว Take Me Out ครับผม ที่ได้ไปออกมานะครับ ช่วยเล่านิดนึงนะครับ
ค่ะไป ครั้งแรกเลยที่ไปออกศรัทธาในความรักแบบโคตรๆสุดๆปังๆเลย ก็เลยไปเพราะคิดว่าจะเจอคนรักดีๆบ้าง
อืม
เพราะว่าเราแบบผิดหวังในความรักมาเยอะใช่ไหมคะ ก็พอไปถึงครั้งแรกก็คือแบบก็ไม่ได้มีคู่เดทอะไรกลับมาใช่ไหมคะ แล้วก็แบบว่าเออครั้งแรกไม่มี พอครั้งที่สองไปอีก เอาตรงๆนี่ยอมรับเลยว่าครั้งที่สองคือแบบว่าได้ไม่ได้ไม่เป็นไร ฉันอยากแบบว่าให้คนรู้จักอยากไปออกทีวี
อืม
อยากได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบแต่ถ้าได้ก็โชคดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปอีกรอบนึง แล้วคราวเนี้ยประวัติความรักของพี่ดาวต้องบอกเลยว่าไม่รู้ทำกรรมด้วยอะไรนะ มันเจอแต่มีเรื่องราวเยอะมากจนแบบ
อืม
รายการนะคะเขาอะเอาเรื่องราวความรักของพี่ดาวอะ ซื้อเรื่องอะค่ะ
อ๋อ
ไปทำเอ่อไปทำเรื่อง
เป็นซีรีส์
ซีรีส์ใช่ค่ะนั่นแหละก็เลยกลายมาเป็นที่รู้จักเพราะว่าคนแบบว่าทุกคนที่ดูก็จะบอกว่าร้องไห้นะสงสารว่าพี่เจออะไรมาขนาดนี้เชียวเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่าช่วยช่วยบอกซีรีส์หน่อยครับว่าชื่อซีรีส์อะไรครับ
พิมพ์ไปปุ๊บเจอเลยใน YouTube นะคะ
ครับ
เสน่หา สตอรี่เรื่องดาว ค่ะก็คือจะเจอเลยก็เป็นประวัติพี่แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าเขาเอาไปปรับปรุงนะคะเพื่อให้แบบมันน่าดู
อ๋อ ให้มันกระชับมากขึ้น
ใช่ก็คือแบบอาจจะเปลี่ยนแปลงบ้างสมมติแฟนเราทำอาชีพนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงจริงๆนะนั้น soft มากนะพี่โดนกว่านั้นอีกนะคือแบบว่าอย่างอย่างเช่นโดนทำร้ายหรืออะไรอะจริงๆโดนยิ่งกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยคือแบบว่าเออมันเจออะไรมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้อืม
อืม อืม ครับผมคือ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับ นอกจากพี่เขาทำหลายอาชีพแล้วนะครับตอนนี้ยัง มาทำของออนไลน์ด้วยนะครับเป็นขายของนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออะไรครับพี่
ก็เพราะว่าพิษโควิดนะคะอันนี้ก็คืออาชีพที่ทำทั้งหมดที่บอกกับทางคุณเอไปก็คือทำอะไรไม่ได้เลยก็ตอนนี้ก็เลยกลายแบบมาขายของออนไลน์ขายน้ำพริกขายอาหารเสริมอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือตอนนี้ก็ติดแบรนด์ของตัวเองแล้วว่าชื่อน้ำพริกดาวมหาชัยอะไรประมาณนี้ค่ะ
<laughs> อืม อ๋อใช่ครับเป็นน้ำพริกดาวมหาชัยมีกี่รสชาติครับผม
ค่ะ ค่ะก็มีปลาร้านะคะมีปลาทู มีปลาสลิดนะคะแล้วก็มีเห็ดนะคะ
อือฮึ ครับผม
ค่ะ ก็มีทั้งกระปุกใหญ่กระปุกเล็กเลยก็คือแบบใครมีงบน้อยมีงบมากชอบแซ่บซีดชอบแบบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็มีหมดเลยค่ะประมาณนี้เพิ่งเริ่มทำเองค่ะก็เป็นรายได้ในช่วงของโควิดที่ประทังชีวิตเราไปได้เนาะ
อืม ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผม
ลองสู้ ค่ะ
อันนี้ก็คือข้อสรุปที่
ค่ะ
อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้ใหม่ๆได้นะครับอย่างผมนะครับก็เป็นช่างภาพมาก่อนนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วผมก็ไม่ได้เรียนช่างภาพโดยตรงนะครับแต่ว่าผมรักในการถ่ายรูปนะครับแล้วก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆแล้วก็มีประสบการณ์
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับต้องขอบคุณสถานที่ที่นี่นะครับที่นี่ที่ไหนครับผม
Christmas Wonderland ค่ะ
ครับผมอยู่ตรงไหนครับพี่
ต้นต้นถนนนราธิวาสก่อนซอยหนึ่งค่ะใจกลางสีลมใจกลางเมืองเรียกว่าแบบย่านธุรกิจ ผ่านมาคือมันจะโดดเด่นมากอะค่ะแล้วที่นี่ก็เป็นธีมแบบคริสต์มาสเขาเรียกว่ามีความสุขได้ทุกวันไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันคริสต์มาสวันเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับผม
ใช่
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่น่าเสียดายครับเพราะว่าเพราะว่าพิษโควิดนะครับทำให้
ค่ะ อืม
มีการเซ้งร้านนะครับผม
อืมค่ะ
เดี๋ยวพี่ดาวช่วยแนะนำหน่อยครับผม
ก็คือนะคะเอาจริงๆนะคะก็คือแบบน้องก็เป็นแบบว่าเออเป็นนักร้องที่พี่ดาวรู้จักเหมือนกันด้วยเหมือนกันคือแบบว่า คือน้องอะลงทุนทำร้านนี้ด้วยความรักด้วยความฝันแล้วก็แบบมีจินตนาการแบบทำด้วยความรักจริงๆอะค่ะทุกอย่างคือออกมาเนี่ยคือแบบเป็นความรักที่อยากทำร้านนี้ก็เป็นแบบคาเฟ่เป็นกาแฟต่างๆนะคะแต่คราวนี้เอาบอกตรงๆว่าเปิดได้แค่ไม่กี่เดือนเองเลยอะค่ะก็คือลงทุนทำไปหลายล้านมากเลยนะตอนนี้ต้องขอฝากทุกๆคนด้วยเลยนะคะคือตอนนี้ เจ้าของร้านเนี่ยค่ะปล่อยเซ้งแค่ล้านแปดเท่านั้นเองคือถ้าเกิดว่าพี่ดาวคิดว่าสิ่งที่เหมาะนะคะคือถ้าเกิดคนจะมาทำคาเฟ่เหมือนเดิมอ่ะก็ได้เลยสบายๆแบบว่ามีมีคนงานเก่าๆให้ด้วยนะชงเชฟอะไรมีครบเลยหรือว่าเท่าที่พี่ดาวเห็นเนี่ยเหมาะมากสตูดิโอ wedding หรือแม้แต่จะแบบธนาคารอะไรต่างๆมาทำออฟฟิศอะค่ะหรือจะเป็นแบบ คลินิกหรืออะไรมันเหมาะมากค่ะเพราะว่ามันมีทั้งหมดเจ็ดชั้นเลยแล้วก็มีลิฟต์ด้วยคือแบบครบจริงๆอะค่ะแล้วที่แบบทำมานี่คือแบบมันสวยงามมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้ดูนะครับ
ค่ะ
ว่าที่นี่อยู่ที่ไหนเดี๋ยวให้ดูรูปตัวอย่าง
ฝากด้วยนะคะถ้าเกิดใครสามารถพาคนมาเซ้งได้เนี่ยเราแบบมีมีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับที่นี่มี budget ให้นะครับแต่ผมไม่บอกนะครับเดี๋ยวต้องติดต่อกับเจ้าของเองนะครับผม
ค่ะ ค่ะ หลังบ้านกันเองเนาะอืมใช่ค่ะ
ครับผม ก็คือพูดง่ายๆตอนนี้คือเป็นข้อสรุปทั้งหมดของพี่ดาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอบคุณมากนะครับที่ รับเชิญมาในช่อง
สาธุค่ะ
Nai A นะครับผม
<laughs> สาธุ
คือที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับเพราะว่า เขาเก่งครับ แล้วก็ มีความสามารถมาก คือไม่ได้ว่ามีความสามารถมาตั้งแต่เกิดนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะศึกษาต่อได้ว่า
ค่ะ
ตรงนี้ไม่ได้เราสามารถ่
ใช
ข้ามไปอีกขั้นหนึ่งได้
ค่ะ
ถ้าใครต้องการแบบเป็นแบบอย่างนะครับได้เลยครับ เพราะว่าพี่เขาผ่านมาหมดแล้ว นะครับผม
ค่ะ
ยังไงนะครับ วันนี้ Nai A ขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็นะครับอย่าลืมนะฮะ กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม
กดแชร์ด้วยค่ะ <laughs>
กด subscribe นะครับให้กับช่อง Nai A นะครับ
สับตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ
อ่าอ่าจริงๆพี่ดาวก็มีช่อง
<laughs> ค่ะ
YouTube นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าช่อง YouTube พี่ดาวชื่ออะไรนะครับ
ดาว Take Me Out ค่ะเอ่อดาว Take Me Out Channel ค่ะ
อ๋อดาว Take Me Out Channel นะครับผมสามารถไปดูไปกดติดตามได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมฝาก
ใช่ ค่ะ
รูปช่องไว้ข้างล่างนี้นะครับผม
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับผม ครับงั้นวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
สู้ๆนะคะทุกคนค่ะ